พระเวทบทนี้ใช้บริกรรมท่องในใจ สามารถที่จะดลบันดาลเรียกคนให้มา วิชานี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย ขอโชคลาภเรียกคนให้มาอุดหนุนธุรกิจการค้า เสริมโชคลาภและเสน่ห์เมตตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง จิตมนุษย์ หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามา อาคัจฉาหิ มีจิตมารักกูทุกคน อุอะมะเกลื่อนกล่นกันมา อะมะอุ บูชากูอย่าได้ขาด สัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง มานิมา จิตตังวา บุพพังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา พรหมโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา เอหิ เอหิ ปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง จิตมนุษย์ หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามา อาคัจฉาหิ มีจิตมารักกูทุกคน อุอะมะเกลื่อนกล่นกันมา อะมะอุ บูชากูอย่าได้ขาด สัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง มานิมา จิตตังวา บุพพังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา พรหมโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา เอหิ เอหิ ปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง จิตมนุษย์ หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามา อาคัจฉาหิ มีจิตมารักกูทุกคน อุอะมะเกลื่อนกล่นกันมา อะมะอุ บูชากูอย่าได้ขาด สัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง มานิมา จิตตังวา บุพพังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา พรหมโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา เอหิ เอหิ ปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอาอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอาอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา มะอาอุสิวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุบูชากูอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังภวันตุเม มะอาอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวาพรหมโนวาอิทธิวาปุริโสวาพานิชโชวาพานิชชาวาเอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา